วันนี้หนานดมคนเมืองจะได้ปาทุกท่านมาแอ่ววัดน้ำจำ ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันก๋ำแปง จังหวัดเจียงใหม่ สาเหตุตี้ฮ้องกั๋นว่าบ้านน้ำจำนั้น มีกำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่า ในสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้มีบ่อน้ำอยู่บ่อนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านน้ำจำ โดยตี้บ่อแห่งนี้จะมีน้ำอยู่ตลอดเวลา จาวบ้านได้กิ๋นได้ใจ๊ ดังนั้นจาวบ้านจึงฮ้องว่าบ้านน้ำจำตั้งแต่อดีตจ๋นเถิงปัจจุบัน สำหรับวัดน้ำจำนั้นเป๋นวัดตี้สร้างขึ้นมาประมาณ 350 ปี๋ ในสมัยโบราณ ก๋านสร้างวัดบ่ต้องมีก๋านขออนุญาตใดๆ ทั้งสิ้น แล้วแต่ว่าผู้มีจิตศรัทธาของหมู่บ้านนั้นๆ เป๋นผู้ร่วมก่อสร้าง โดยสร้างขึ้นเพื่อเป๋นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ของจาวบ้าน โดยเริ่มแรกนั้นก็มีหลวงป้อเตจะได้เข้ามาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเป๋นรูปแรก ได้สร้างวิหารขึ้นมานึ่งหลัง ต่อมาหลวงพ่อคุณะก็ได้มาเป๋นเจ้าอาวาสรูปตี้สอง ท่านได้ไปจาริกยังต่างแดน ทางวัดน้ำจำก็บ่มีพระเณรดูแลรักษา ตางคณะศรัทธาจึงได้ไปกราบอาราธนานิมนต์ท่านครูบาแก้ว ชยเสโน ซึ่งต๋อนนั้นท่านได้ไปศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ตี้วัดชัยสถานสันต้นดู่ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่ หื้อปิ๊กมาดูแลรักษาวัด และอบรมสั่งสอนญาติโยม เมื่อวันอังคารตี้ 20 มิถุนา 2442 หลังจากนั้นครูบาแก้วและก็ศรัทธาสาธุชนก็ได้ร่วมกั๋นสร้างถาวรวัตถุภายในวัดน้ำจำจ๋นครบถ้วนบริบูรณ์ เถิงวันตี้ 16 กรกฎาคม 2508 เวลา 17 นาฬิกา 55 นาที ท่านครูบาก็ได้มรณภาพลง รวมสิริอายุ 94 ปี๋ 73 พรรษา หลังจากนั้นก็มีก๋านพัฒนาวัดมาเรื่อยๆ จ๋นตั้งแต่ปี๋ 2529 จ๋นเถิงปัจจุบัน ก็วัดรุ่งเรืองเป๋นลำดับต่อมา โดยก๋านบริหารงานของท่านพระครูพิสารเจติยารักษ์ เจ้าคณะตำบลร้องวัวแดง เจ้าอาวาสวัดน้ำจำรูปปัจจุบัน หันถ้าใผผ่านไปผ่านมาก็ขอมาไหว้สาวัดน้ำจำกั๋นได้นะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม หนานดมคนเมืองตวยนะครับ